สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ลุงตุ้ยจะมาพาทำ วิธีแก้ไขหลังคารั่วแบบฉุกเฉินนะครับ หลังคาที่ว่านี้ก็เป็นแผ่นใส2แผ่นนะครับ ใช้มา 10 ปีแล้ว มันก็เกิดอาการกรอบแตกแล้วก็ร้าวนะครับ เราก็จะมาทำการเปลี่ยนกันนะครับ อันนี้ลุงตุ้ยเปลี่ยนไปแล้ว1แผ่นนะครับ เดี๋ยวต่อไปลุงตุ้ยจะทำให้ดูแผ่นที่2ก็ได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้ มันเป็นคลิปสั้นนะครับเพื่อนๆแก้ไขสถานการณ์แบบฉุกเฉินไปก่อนนะครับ ก็คือเมื่อเราใส่น็อตเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่ผงฝุ่นเข้าไปนะครับ แบบนี้ที่หัวน็อตกันน้ำรั่วน้ำซึมลงมานะครับ อันนี้ได้ผล 100% เลยนะครับ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะครับ ก็จะมีผงฝุ่นเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ หยอดกาวช้างลงไปรอบๆแบบนี้นะครับ นี่ ใส่เข้าไปหรือเพื่อนจะใช้แบบแป้งฝุ่นก็ได้นะครับ นี่แล้วแต่เราเลยดีกว่านะครับ มันมีหลากหลายวิธีแต่วิธีที่ลุงตุ้ยทำนี้คือ แบบง่ายๆนะครับ ลุงตุ้ยใช้มาหลายแบบ แล้วเห็นว่าอันนี้เป็นแบบที่ดีที่สุดนะครับ เราก็ใส่ กาวตามหัวน็อตต่างๆเลยนะครับ ตรงนี้จะมี4ตัวนะครับ นี่ เป็นคู่นะครับ ข้างบน2ตัวแล้วก็ข้างล่าง2ตัวนะครับ นี่เลยเราก็ค่อยๆทำไปนะครับเพื่อนๆแล้วก็ การนั่งก็ต้องระวังด้วยนะครับ เพื่อนก็ต้องหาไม้มาลองให้น้ำหนักมันถ่วงไปนะครับ มันจะได้ไม่พัง หลังคาจะได้ไม่แตกไปนะครับ เมื่อเราทำเองแล้วก็เปลี่ยนเองมันก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ เพื่อนๆยุคนี้เป็นยุคประหยัดนะครับอันไหนทำได้เราก็ทำไปนะครับ เครื่องมือที่ใช้ก็มีประแจขันน็อตเบอร์10นะครับ แล้วก็คีม แล้วก็อุปกรณ์สว่านนะครับ แค่นี้เอง แล้วเราก็ทำไปนะครับ นี่ ต่อมาเพื่อน เดี๋ยวลุงตุ้ยจะเริ่มทำให้ดูครั้งแรกเลยนะครับ แบบนี้ นะครับ แผ่นที่2เนี่ยเดี๋ยวลุงตุ้ยจะให้ดูภาพว่ามันจะต้องเปลี่ยนก็เพราะว่า มันแตกแล้วมันก็กรอบแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลุงตุ้ยนั่งให้เหมาะที่ก่อนนะครับ นี่เลย เราต้องประคองให้ดีนะครับถ่วงน้ำหนัก ให้ดี นี่แล้วเราก็คลายน็อต ที่อยู่ข้างล่างตรงนี้ออกนะครับ นี่เลยเราก็หมุน ทวนเข็มนาฬิกาออกมาแบบนี้นะครับ อันนี้ประแจเบอร์10นะครับ โอเคเราก็หมุนออกมาแบบนี้นะครับ นี่เลย มันจะมีข้างล่าง2ตัวแล้วก็ข้างบน2ตัวนะครับ นี่เราก็คลายออกแบบนี้เลยนะครับ โอเค ก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะมันก็จะออกมาแล้วเราก็เก็บน็อตไว้ก่อนนะครับมันเป็นน็อตแบบยาวๆสำหรับ ใช้ ติดหลังคานะครับตรงนี้ โอเคนี่ ต่อมาเราก็ถอดน็อตที่อยู่ด้านบนนะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าจะมี2ตัวเหมือนกันนะครับโอเค ต้องใช้คีมล็อกช่วยนิดนึงนะครับ เพราะว่า มันเป็นน็อตที่เก่าใช้นานแล้วมันก็ จะเป็นสนิมแล้วมันก็ถอดยากนิดนึงนะครับมันฝืด เราก็ค่อยๆคลายออกแบบนี้นะครับอันนี้ถ้าเรา จ้างช่างเขาก็จะประมาณเป็นพันนะครับเพื่อน นี่เลยแผ่นใสก็แผ่นละประมาณ200กว่าบาทนะครับ2แผ่น แล้วก็ค่าแรงช่างก็ตกแล้วเป็นพันนะครับอันนี้เราก็ทำเองมันก็จะประหยัดไปเยอะเลยนะครับแล้วมันก็ไม่ได้ยากด้วยนะครับ เรามีเครื่องมือเราก็ทำไปแบบนี้นะครับนี่ค่อยๆคลายออก ใจเย็นๆนะครับค่อยๆทำไป เพื่อนก็ต้องดูให้ดีนะครับเวลาจะทำก็ถ้า ฝนฟ้ามืดก็อย่าเพิ่งไปทำนะครับมันก็จะเปียกแล้วมันก็จะทำงานลำบากนะครับ ทำตอนที่ แดดออกนิดๆก็พอได้นะครับโอเค ก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะนี่เพื่อนลุงตุ้ยก็ ถอดออกมาจนครบ4ตัวแบบนี้แล้วนะครับ มันก็จะหลุดขึ้นมา ตามที่เราต้องการเลยนะครับนี่ เราก็จะวางไว้ก่อนนะครับต่อมาเพื่อนเดี๋ยวลุงตุ้ยจะดึงตรงนี้ให้ดูนะครับ เนี่ย จับไปมันก็แตกหักไปเลยนะครับ ลุงตุ้ยจะใส่เป็นกระเบื้องมันก็จะมืดนะครับตรงนี้เป็นห้องครัวนะเพื่อนๆลุงตุ้ยก็จะใช้แสงสว่างของแผ่นใสแบบนี้ อันนี้ก็10ปีก็น่าจะคุ้มแล้วนะครับ โอเคแผ่นหนึ่ง200กว่าบาท นี่เราก็ดึงออกมามันก็จะหลุดมาประมาณอย่างนี้นะ นี่เลยเพื่อน มันทั้งตากแดดตากฝนมันก็ตามสภาพของเขานะครับเพื่อนก็ต้องระวังมือด้วยนะครับเนี่ยส่วนที่มันอยู่ด้านในเนี่ยมันจะยังใสอยู่นะครับแต่ส่วนที่โดนแดดโดนฝนนะมันจะกรอบไปหมดเลยแบบนี้นะครับนี่แล้วเราก็ ใส่ แผ่นใสเข้าไป ตามเดิมนะครับ นี่เราก็สอดเข้าไปตรงข้างในอ่ะมันจะมีคานเหล็กนะเพื่อนเพราะฉะนั้นเราจะต้องสอดมือเข้าไปเพื่อที่ไปยกตรงปลายให้เขาขึ้นมาอยู่บนเหล็กนะครับมันถึงจะใส่เข้าตรงนี้ เราก็ต้อง ฝืนตรงนี้นิดนึงนะครับนี่ พอยกขึ้นที่คานเหล็กข้างในแล้วเราก็ดันเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็กะให้พอดีนะเพื่อนๆนี่แล้วเราก็เจาะรูใส่น็อตเข้าไปเหมือนเดิมตรงนี้นะครับ นี่เลย เจาะเข้าไปให้ทะลุลงไปที่เหล็กนะครับเราก็จะใช้รูเดิมนะเพื่อน เหล็กด้านในที่อยู่ตรงนั้นเป็นรูเดิม แล้วเราก็ ขันน็อตเข้าไปนะครับ ตรงนี้เราใส่ให้พอแนบนะครับ ไม่ใช่กดจนแบนลงไปไม่ได้นะครับเอาแค่ มันแน่น เสมอกับแผ่นพลาสติกก็พอนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับต่อมาด้านบนก็เหมือนกันนะครับเพราะว่า แผ่นปลายพลาสติกเนี่ยมันขึ้นมาถ้าเราไม่เจาะมันก็จะใส่น็อตเข้าไปไม่ได้นะครับ นี่เมื่อเรา เจาะลงไปรูเดิมแล้วก็จะไปโดนพลาสติกใช่ไหมครับ มันทะลุลงไปแล้วเราก็ใส่น็อตเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่เลยแล้วก็ขันให้แน่นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอันเสร็จนะเพื่อนๆขั้นตอนนี้ นะครับ อีกตัวหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับตรงนี้เลย เราก็ใส่น็อตเข้าไป แล้วก็ขันให้แน่นใส่จนครบเลยนะเพื่อนๆเมื่อได้ตรงนี้แล้วนี่ครับ เราก็ทำเหมือนอันแรกเลยนะครับก็คือ ใส่ผงฝุ่นเข้าไปก่อนที่หัวน็อตแบบนี้นะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็หยอดกาวลงไป นี่นะครับทำแบบนี้สัก 2-3 รอบก็ได้นะครับจะได้แข็งแรงนะครับนี่เราก็หยอดกาวลงไป เนื้อกาวก็จะไปรวมตัวกันแล้วก็จะทำให้แข็งเลยนะครับ ตรงนี้รับประกันได้ว่าน้ำไม่รั่วซึมแน่นอนนะครับนี่เลย โอเคก็ทำประมาณนี้นะครับ ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับโอเค นี่ ทำจนครบเลยนะครับ4ตัวใช่ไหมครับ นี่เลย นี่ลองเคาะดูก็ได้นะครับพอเขาเซตตัวแล้วมันแข็งแรงมากเลยนะครับ นี่ อีก2ตัวเราก็ทำตามนี้เลยนะครับ นี่หยอดกาวเข้าไปมันก็จะเปลืองกาวนิดนึงนะครับ นี่แต่ตรงนี้ลุงตุ้ยบอกได้เลยนะครับว่าคุ้มนะครับ โอเคแล้วก็ต้องปิดจมูกนิดนึงนะครับ ตรงนี้เราก็ใส่เข้าไป ดูสถานการณ์ว่าควรจะใส่ตรงไหนให้สนิทตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ตกแต่งโอเคคลิปนี้ ลุงตุ้ยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับลุงตุ้ยพาทำด้วยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับให้มีสันติสุขความชื่นชมยินดี คิดทำสิ่งใดก็สมใจปรารถนาทุกประการนะครับ สวัสดีครับ